トレーナーは、おっとここも行く。さらに左。矢吹のそのパンチ力は敗れたその3月の防衛戦から2割増しになっているんだと。もう今ではそのパンチ力はライトフライ級ではなくて、おそらくフェザー級レベルだという、そんな手応えを話していました。まさにその強力なパンチをタノンサックにお見舞いした矢吹正道です。ただそれでも五十嵐さん、はい、第7ラウンドやはりこれパンチ力出てきますね。
そうですね、決して下がることはなく、ただ、やはり先ほどの活力、圧力というんですかね、なんか衰えた感はありますね。
なるほど。さあここはチャンスになるか。矢吹の左が
โอเคครับผมก็กำลังจะกลับเมืองไทยกันเป็นที่เรียบร้อยก็เป็นยังไงครับผมเพชรโกศล
ครับครับ
ไฟนี้ มีข้อผิดพลาดอะไรอะไรยังไง
ก็ ข้อผิดพลาดเยอะครับก็ หลวมเวลาเข้าไปต่อยแล้วก็ เร่งรีบไปหน่อยแล้วก็ไปพลาด ยกสองก็
โดนก่อนนะเกมเปลี่ยนเลย
เกม เปลี่ยนเลยครับ
ใช่ครับผม
ก็ต้องกลับไปแก้ไขจุดนั้นแล้วก็จะขยันและตั้งใจให้มากกว่าเดิมแล้วก็จะกลับมา
ครับ
ต่อยที่ญี่ปุ่น อีกไม่นานครับ
ครับผมโอเค ก็ยังไงก็ยังสู้กันต่ออยู่แล้วนะ
ครับ
ที่นี่กำลังใจดีอยู่แล้วนะเราไม่สนใจแล้วว่าใครจะพูดอะไรยังไงใช่ไหม
ใช่ครับก็ไม่สนใจครับ
ไม่สนใจเราลุยกันเป็นทีมของเราถูกป่ะใครจะพูดยังไงพวกนั้น ไม่ได้มาเป็นทีมพวกเราถูกป่ะ เพราะพวกเราก็คือมีกันแค่นี้ถูกป่ะใช่ไหมครับผมครับโอเคไปลุยกันเต็มที่ สักวันมันต้องเป็นวันของพวกเราใช่ไหม
ครับ
ซักซีดไหม
ศักดิ์สิทธิ์
เย้แค่
พวกเรามันห่วย
พวกเราไม่ห่วยอ่ะ
ครับผม
ก็มาดิโอเคเดี๋ยวผม
ได้ครับผม